สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ แปด นะครับ Database MySQL คืออะไรนะฮะเอ่อผมขอกลับมาที่แผนผังของพวกเราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือตัวที่เป็นแผนผังเนี่ย เมื่อตอนที่แล้วเรามีการพูดถึงตัวที่เป็น backend ก็คือตัวที่เป็น nodejs ไปนะครับ เราลอง run server ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะมาพูดถึงอีกตัวหนึ่งที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญเหมือนกันสำหรับผมนะ เรียกว่าเป็นบทบาทสำคัญเกือบจะที่สุดของการทำเว็บไซต์เลย คือตัวที่ชื่อว่า Database นะครับ ข้อมูลทุกอย่างไม่ว่าจะเราจะทำอะไรก็ตามแต่ท้ายที่สุดมันจะมาลงเอยกันอยู่ที่ Database ตัวนี้เพื่อให้เราสามารถเก็บข้อมูลเอาไว้ได้นะครับ ทีเนี้ยผมจะพูดถึงพื้นฐานของ Database ก่อน Database เนี่ยจริงๆแล้วมันจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ Database ประเภทแรกครับก็คือเป็นประเภท SQL Database ก็คือเป็น Database แบบที่มีคอลัมน์ชัดเจนนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Database แบบ NoSQL ก็คือไม่ได้มีการระบุคอลัมน์เอาไว้ตั้งแต่ต้น ผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราอาจจะมีการเก็บข้อมูลที่เป็นลูกค้าไว้สำหรับ SQL อะครับหรือก็คือ Relational Database เนี่ยเราจะมีการระบุเลยว่าเราจะเอา ไอ ดี อะไรชื่อจริงอะไร นามสกุลอะไรที่อยู่ที่ไหน เอาไว้ชัดเจนว่าจะเก็บแบบไหนนะครับแต่ว่าตระกูลที่เป็น non relational database หรือ NoSQL อะครับจะกลับกันก็คือเราอาจจะระบุแค่หลวมๆไว้ก็ได้โอเคเราจะเก็บข้อมูล user แหละ user คนแรกอาจจะมีแค่ชื่อจริงนามสกุลนะ user คนที่สองอาจจะมีชื่อจริงนามสกุลอาจจะมีชื่อกลางด้วยนะครับออกมาได้ เพราะฉะนั้นหน้าตามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง pattern นี้เราจะเรียกกันว่าเออเป็น pattern แบบ JSON นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีหนึ่ง JSON เนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นเอ่อมันจะกลายเป็นตัวที่จะสำหรับสื่อสารระหว่าง เอ พี ไอ ออกมาได้นะครับ ทีนี้เหตุผลที่ผมหยิบเป็นตัว MySQL มาเนอะก็คือมันง่ายครับ <laughs> ในบรรดาทุกตัวที่ผมเคยลองใช้มา ผมคิดว่า MySQL ง่ายที่สุด แล้วก็เครื่องมือที่จะให้เราลอง MySQL ผมว่าก็ลงง่ายที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลองหยิบเป็น MySQL มา session นี้ครับเราจะมาพูดถึงตัว MySQL กันก็คือตัวนี้ครับ ตัว MySQL ก็คือเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นใน MySQL ก่อนว่า MySQL คืออะไร ภาษาที่ใช้สื่อสาร SQL เนี่ยที่จะคุยกับ MySQL ทำแบบ มีอะไรบ้าง สามารถทำได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะมารู้จักอีกตัวหนึ่งเป็นตัวจัดการ MySQL ที่ชื่อว่า phpmyadmin กันนะครับ โอเค ผมไปต่อที่เรื่องของการ set up SQL ก่อน อย่างแรกสุดครับก็คือผมจะใช้ตัวที่ชื่อว่า MAMP นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใคร ออลองเอาไป search ดู ทุกคนก็จะเจอ MAMP แล้วก็เจอหน้าดาวน์โหลดประมาณนี้นะครับ ใครใช้แพลตฟอร์มอะไรโหลดตามนั้น ใครใช้ Mac ใครใช้ Linux หรือใครใช้ Windows ก็โหลดแพลตฟอร์มตามนี้ได้ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ กด next ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับถ้าติดปัญหายังไงลองลองลองแชร์มาได้นะครับ ว่าเจอปัญหายังไงบ้างนะครับ เพื่อจะได้เสริมเพิ่มเติมใน document นี้ได้ แต่ว่า document เนี่ยผมก็จะเขียนเอาไว้ก็คือไปลองดูลงกัน แล้วก็จะเจอ สอง ตัวคือ MAMP กับ MAMP Pro ผมใช้ Mac นะครับ อันนี้บอกก่อนคือ nature ผมมาใช้เป็น Mac ผมก็จะเลือกเป็น MAMP ผมก็จะเจอหน้าจอประมาณนี้มาให้ทุกคนกด start ครับ เมื่อกด start เรียบร้อยครับ ก็จะสามารถรันตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็จะรันตัวนี้หน้าตาประมาณนี้ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมพารัน ผมเปิด MAMP ครับ อ่ะผมเจอหน้าตาประมาณนี้ออกมาแล้ว แล้วผมกด start ครับ อ่ะ ผมอธิบายระหว่างรอนิดหนึ่งแล้วกัน MAMP อ่ะเอ่อ มันเป็นตัวเอ่อมันต้องบอกว่าจริงๆอ่ะตัวของมันนะมันเป็นมันเป็นตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ จริงๆอ่ะเลเวลของ MAMP อ่ะมันคือตัวนี้ มันคือตัวนี้ มันคือตัวนี้ครับ เนี่ยครับ นี่คือเลเวลของ MAMP แต่ว่าเออสิ่งที่เราจะทำเราจะใช้แค่เลเวลนี้ ก็คือเราใช้แค่ MySQL เท่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวพวกที่เป็น Backend พวกที่เป็น Web Server เดี๋ยวเรามาจัดการกันเองนะครับ ซึ่งปกติอะถ้าเป็นสมัยแบบสมัยที่ผมเคยทำเว็บแรกๆอ่ะผมก็จะใช้ทำ MAMP สำหรับการพัฒนาอย่างเช่น พี เอช พี เพราะอย่างที่ทุกคนเห็นคือมันแพ็ค พี เอช พี มาด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ Node.js เนื่องจากเราอยากให้ภาษามาสอดคล้องไปด้วยกัน แต่อันนี้สำหรับผู้คนที่สนใจเผื่อใครที่จะรู้สึกว่าเฮ้ย Node.js นี่มันมันไม่ถูกจริตเลย อาจจะลองเป็น พี เอช พี ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ โอเค ถ้าใครที่รันมาจนถึงตรงนี้แล้วครับ อ่ามันจะขึ้นว่าแบบเนี่ยมันจะขึ้นว่า start เสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังมันจะขึ้นเป็น localhost port แปด สี่ตัวอย่างนี้ แล้วก็ slash MAMP มันอาจจะเป็นพอร์ตอื่นก็ได้นะ แล้วแต่แล้วแต่แพลตฟอร์ม แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รันได้แบบนี้ครับ ให้พิมพ์ phpmyadmin ครับ ถ้าทุกคนลงทุกอย่างออกมาถูกต้อง ทุกคนจะเห็นหน้านี้ หน้านี้เรียกว่า phpmyadmin คือหน้าสำหรับจัดการฐานข้อมูลนะครับ จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกอย่างนี้ครับ ฐานข้อมูลอ่ะสามารถพูดคุยได้ สอง วิธี หนึ่งก็คือคุยผ่าน Command Line Interface เช่นเดียวกันก็คือเราอาจจะ access เข้าไปในตัว MySQL ก็คือตัวนี้ตรงๆนะครับ ตัวนี้ตรงๆ แล้วก็คุยผ่านภาษา SQL ที่ผมชี้ไปก็ได้ แต่ว่าเพื่อความง่ายผมก็แนะนำว่าให้ใช้ phpmyadmin คือพวกที่มามีหน้าตาเป็น ยู ไอ มากกว่านะครับ จริงๆ MySQL หรือ SQL pattern อื่นมันก็จะมีเครื่องมือในการจัดการที่มันแตกต่างกัน มันก็จะมี MySQL Workbench อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งก็แล้วแต่จะถนัดกันนะครับ ว่าใช้ตัวไหนกันได้กันก็ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราเจอหน้าประมาณนี้ขึ้นมาครับ สิ่งแรกที่เราทำครับ เราจะสร้างฐานข้อมูลขึ้นมา หนึ่ง อันครับสำหรับการเก็บ ผมจะสร้างชื่อฐานข้อมูลนะครับด้วยการกด new ตรงนี้ครับ ตั้งชื่อฐานข้อมูล เอ่อ ตั้งชื่อว่าอะไรดี tutorial แล้วกันนะ tutorial นะครับ แล้วผมสร้างเลย ตัว ยู ที เอฟ ให้เลือกเป็นตามนี้ได้เลยครับ General ซี ไอ เพื่อให้สามารถเก็บภาษาไทยได้ กด create ครับ หลังจากนั้นครับ มีฐานข้อมูลจะต้องมีตารางต่อมา เล่า basic concept ตามนี้ครับ เอ่อขออนุญาตเบิกสื่อนิดนึงนะครับ ก็คือ ในฐานข้อมูลนะครับ จริง ๆ แล้วฐานข้อมูลมันจะประกอบไปด้วย สอง องค์ประกอบใหญ่ๆหนึ่งก็คือฐานข้อมูล คือฐานข้อมูลก็คือเหมือนเป็นมองง่ายๆเหมือนเป็นดิสขนาดใหญ่หนึ่งอันที่เก็บข้อมูลเอาไว้ ในฐานข้อมูลนะครับจะสามารถมีตารางที่เราจะสามารถเก็บข้อมูลแบบแยกประเภทออกจากกันได้ เช่น ตารางเก็บสินค้า ตารางเก็บ user ตารางเก็บออเดอร์ ตารางเก็บตะกร้า เป็นต้นนะครับ ซึ่งในแต่ละตารางเนี่ยเราก็ต้องนิยามมันออกมาว่าจริงๆตารางนี้ชื่อว่าอะไร มีการเก็บ field อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ก็จะเหมือนแบบหนึ่งฐานข้อมูลมีทั้งหมด หกเจ็ด ตาราง หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เช่นเดียวกันกับของเราครับ เราสร้างฐานข้อมูลที่ชื่อ tutorial มาแล้ว เราจะสร้างตารางหนึ่งอันขึ้นมา ใน session ก่อนๆ เราทำ register form ก็คือทำ user form เนอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะลองทำกัน เราจะลองสร้างตารางสำหรับการเก็บ user ขึ้นมานะครับ เราก็สร้าง user เลย แล้วก็สร้างคอลัมน์ขึ้นมาครับ เรามี field อะไรบ้าง อย่างแรกสุดครับ เราต้องมีสิ่งเรียกว่า primary key primary key คือ key ที่บอกว่าจะเป็น key ที่ เอ่อเป็นคีย์หลักเป็นเหมือน index หลักที่ใช้สำหรับการบอกว่าคีย์เนี้ยคือคีย์ที่เราจะอัปเดตตลอดเวลาเป็นคีย์ที่ unique ที่สามารถใช้สำหรับค้นหาได้นะครับ นะโอเค เอ่อจริงๆอ่ะต้องบอกว่าตามทฤษฎีอะครับไม่จำเป็นที่ทุกอันต้องมี primary key แต่ผมแนะนำว่าสำหรับมือใหม่ให้มองว่าทุกตารางต้องมี primary key ไปก่อนนะครับ อ่าอันที่สองครับ first name คือชื่อจริง last name อันนี้มองเป็นง่ายๆเลยนะครับหนึ่งแถวหนึ่งคอลัมน์ที่เราจะเก็บ มองเป็นเหมือนตารางเออเหมือนเหมือนตาราง Excel เนอะหนึ่งแถวคือ field ที่จะเก็บ อันนี้ก็คือโอเคคอลัมน์ first name อันนี้คอลัมน์ last name เก็บเป็นประเภทอะไร เก็บเป็นประเภทวาชา ก็คือขอเก็บเป็นประเภทตัวอักษร ขนาดสูงสุดเท่าไหร่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ ชื่อคนเราไม่น่ายาวเกิน สองร้อยห้าสิบห้า มั้ง มั้งนะ อ่ะ แล้วก็เก็บ age ก็คือเก็บอายุ อายุเราจะเก็บเป็นตัวเลข เราก็เลยจะเรียกเก็บเป็น int นะครับ อันในตรงส่วนนี้ครับเราเรียกกันว่าประเภท ของของข้อมูลนะครับ ซึ่งปกติมันก็จะมีหลากหลายประเภทด้วยกัน แต่ผมจะแบ่งออกมาเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆ อันแรกก็คือตัวเลขนะครับ ก็คือเก็บตัวเลขแบบตั้งแต่ศูนย์จนถึงเลขมันเยอะมากๆแหละ แต่จริงๆมันมี limit อยู่นะครับ ถึง สองพัน ล้านกว่า อันที่ สอง ก็คือวาชา เก็บตั้งแต่ขนาดเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่ อย่างเช่นในนี้วาชาก็คือกำหนดไว้เลยขนาด สองพันห้าร้อยห้า อันที่ สาม ก็คือ text ที่เป็นข้อความ ก็จะเป็นการเก็บตัวอักษรขนาดสูงสุดประมาณ หกหมื่น กว่าตัว สุดท้ายก็คือ date นะครับ ก็คือจะเป็นการเก็บ date format ก็คือวันที่ อย่างเช่นวันที่สร้าง วันที่อัปเดต พวกนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ เราจะมาค่อยๆสร้างแต่ละอันเนาะ เราจะมาลองระลึกถึงว่าจริงๆแต่ละ field เราเก็บข้อมูลเป็นแบบไหนมาบ้างนะครับ ต่อมา gender ครับ gender เรา gender เราเก็บเป็นวาชาเนาะ เพราะว่าเราเก็บมีการเก็บเป็นเพศ แต่ว่าผมจะขอใช้อีกตัวหนึ่งเป็นประเภทหนึ่งมันชื่อว่า enum ครับ enum อ่ะจะเป็นการระบุว่าเซตที่เราจะเก็บอะครับ เราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้าง และเราจะเก็บแค่นั้น อย่างเช่น เราบอกว่าเราจะเก็บชาย หญิง ไม่ระบุ เราจะเก็บแค่ สาม ตัวนี้เอาไว้แค่นั้น แปลว่าถ้าสมมุติว่ามีการใส่เพศอื่นสมมตินะครับใส่เพศกอไก่มาส่งลงลงใน gender สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ database มันจะเกิด error ขึ้นมา เพราะบอกมันจะไม่สามารถเก็บได้ เพราะมันเก็บข้อมูลนอกเหนือจากประเภทนี้ได้ รูปแบบนี้ใช้สำหรับกรณีที่เรารู้อยู่แล้วว่า field เนี้ยตรงนี้เราจะใช้เก็บอะไรบ้างนะครับ มันจะมันจะสามารถทำให้เพิ่มเรื่องของการ validation หรือเอาข้อมูลที่เฉพาะที่เราต้องการ มาไว้ในนี้ได้นะครับ ไปต่อ interest interest ตอนแรกที่เราเก็บกันนะก็คือมันก็จะเป็นหนังสือ colon กีฬา ซึ่งมันก็จะเป็น เนี่ยครับ string ยาวๆอันเดียวผมเก็บเป็น text ก่อน นะครับเพราะมันอาจจะเป็น string ยาวๆวาชาเหมาะกับเก็บ string สั้นๆนะ text text เหมาะกับเก็บ string ยาวๆ แล้วก็ สุดท้ายครับเอ่อ description ก็คือ field ที่เป็น text เอามาไว้ text ไม่ต้องใส่ limit ก็ได้ ถ้าไม่ใส่ limit ก็คือจะเป็น หกหมื่นกว่าตัวนั่นแหละครับ ออกมาเสร็จแล้ว เรา set up ทุกอย่างเรียบร้อย สิ่งที่สำคัญนะครับที่อยากให้ทุกคน recheck ด้วยก็คือ field แรกก็ต้องเป็น primary key เสมอ การไม่เซตตัวแรกเป็น primary key ครับ มันจะมีผลต่อการค้นหา มันจะส่งผลทำให้ระบบค้นหาช้าขึ้นได้นะครับ มันจะเป็นเรื่องของการทำ indexing พวกนี้ที่ทำให้แบบฐานข้อมูลมันสามารถ search ไวขึ้นได้นะครับ ผมก็แนะนำว่าเซตเป็น primary ก่อน นะครับ โอเคหลังจากทุกอย่างเรียบร้อยครับ เซฟครับ ก็จะได้ หนึ่ง ตารางออกมาครับ ทุกอย่างถูกต้องต้องมีคำว่า user โผล่มาตรงนี้ครับ ฐานข้อมูล tutorial ตารางชื่อ user ตารางจะมีกี่ตารางก็ได้นะครับ อย่างที่บอกอาจจะมีตาราง order ตาราง product อะไรก็ตามแต่ แต่วันนี้เราจะมีแค่ตารางเดียวก่อนนะครับ โอเค ไปต่อครับ ผมจะลอง insert ข้อมูล หนึ่ง ตัวก่อน ผมสอนใช้ phpmyadmin นิดหนึ่งก็คือ phpmyadmin นะครับ มันจะมีตรงแถบ browser browser จะเป็นการบอกว่าตารางนี้เก็บข้อมูลอะไรไว้บ้าง แล้วเราสามารถลองใส่ข้อมูลได้ผ่านตัวที่ชื่อว่า insert ครับ กด insert ปึ้ง อ่ะ มันก็จะเจอเป็นฟอร์มที่สามารถกรอกได้นะครับ กรอก first name กรอก last name กรอก age กรอก gender พวกนี้ได้ อ่ะ ผมลองกรอก first name ชื่อทดสอบ นามสกุล อายุสัก สิบห้า ปีนะครับ ไล่กรอกได้เลยนะครับ แต่ละช่องเนี่ยดูดูได้เลยว่าทางซ้ายกำลังใส่ข้อมูลอะไร เลือกเป็นเพศชาย แล้วก็ interest กีฬา เกม แล้วก็ description อธิบายไปเรื่อยนะ กด go ครับ หลังจากที่กด go ปุ๊บ จะทำการ insert มาเรียบร้อย มันจะเขียนว่า หนึ่ง row insert เรียบร้อย insert row ไอ ดี เท่าไหร่เข้าไป กด browse ครับ จะเจอว่าข้อมูลแรกโดน insert เข้าไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลอง insert อีกสักข้อมูลหนึ่งทดสอบ สอง นามสกุล เนี่ยครับ คือจริงๆก็สามารถ insert ไปได้เรื่อยๆนะครับ insert เพศหญิงสนใจ แล้วก็อื่นๆเขียนไปแบบนี้ นี่ก็คือลักษณะของการ insert นะครับ ตัวที่เป็น ยู ไอ อ่ะจริงๆมันสามารถที่จะกดแก้ไขได้เลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะกด edit เปลี่ยนจากชื่อทดสอบ สามารถกด edit เปลี่ยนจากชื่อทดสอบเป็นชื่อชื่อทดสอบใหม่ ออกมาได้แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะพากลับมาคุยกันเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เราใช้ MySQL ได้แล้ว เราสามารถใช้ MySQL สำหรับแก้ไข สามารถสร้าง จริงๆก็สามารถลบได้นะ กด delete ลบได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะพาทุกคนกลับมาดูสิ่งหนึ่งครับ ในภาพแรก อย่างที่ทุกคนเห็นครับ Node อ่ะ มันไม่ได้มี จี ยู ไอ ในการไปพูดคุยกันกับ MySQL เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องทำคือมันจะต้องคุยผ่านภาษาที่ชื่อว่า SQL ในการดึงข้อมูลออกมา ทีเนี้ยเราจะมาลองเล่นภาษา SQL เบื้องต้นกัน ก็คือปกติภาษา SQL เบื้องต้นนะครับ มันจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ อย่าง อันนี้เป็นเบื้องต้นเลยนะครับ ปกติตัวย่อของมันเราจะย่อว่า C R U D ตัวนี้ C ก็คือ create ครับ R ก็คือ read ครับ U ก็คือ update ครับ D ก็คือ delete ครับ ถ้าเราลองดูเมื่อกี้จริงๆ ยู ไอ สามารถทำได้หมดแล้วนะ create ก็คือสร้างก็คือ insert เมื่อกี้ที่เราทำ read ก็คือตัวที่เราไปกดหน้า browse แล้วก็ดูข้อมูลมาได้ update ก็คือตอนที่เรากดแก้ไขเมื่อกี้ แล้ว delete ก็คือลบนะครับ แต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากแต่เดิมที่เราทำผ่าน ยู ไอ เราจะมาทำผ่าน interface แทนเอ่อทำผ่าน SQL แทนนะครับ วิธีการก็คือ เราจะมาทดลองผ่าน phpmyadmin ก่อน ทีนี้สิ่งที่เราจะทำนะครับ เราจะให้ phpmyadmin นะครับเป็นคนคุยกันกับ MySQL ก่อน ผมเสริมนิดนึง ผมเสริมภาพนี้นิดนึง จริงๆอ่ะ MySQL อ่ะ ต้องบอกว่า phpmyadmin อ่ะ จริงๆแล้วมันก็คือก้อนหนึ่งก้อนที่มาคุยกับ MySQL นะ มันไม่ใช่ MySQL นะทุกคน phpmyadmin เป็นแค่โปรแกรมที่คุยกับ MySQL แค่นั้น MySQL เป็นเป็นเหมือนฐานข้อมูลที่มันเก็บอยู่ในดิสตัวหนึ่งที่มันมีคนไปคุยกับมันอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองก็คุยผ่านภาษา SQL เหมือนกัน ถ้าทุกคนลอง search ถ้าทุกคนลองลองสังเกตดูมันจะมีอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ด้านบน ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า SQL phpmyadmin นะครับกำลังส่ง SQL ไปบอกฐานข้อมูล แล้วก็อัปเดตฐานข้อมูลเพื่อดึงข้อมูลอะแสดงกลับมาได้ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะ phpmyadmin เองก็คุยกับตัว MySQL ผ่านภาษา SQL เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีเมนูหนึ่งครับที่ชื่อ SQL ตัวนี้ ที่อ่ะผมลองลบก่อน เมื่อเราลองกด go ปึ้ง ก็จะสามารถได้ผลลัพธ์เหมือนกับเรารัน SQL จริงๆ ออกมาได้นะครับอ่ะโอเค ผมไปยังพื้นฐาน สี่ ตัวที่เอ่อที่เป็นของภาษา SQL ผมเริ่มจาก read ก่อน เพราะว่าง่ายที่สุดนะครับ ไปที่ SQL ครับเอ่อพื้นฐานของการใช้ read ครับ เราจะนำเราจะนำด้วยสิ่งที่เรียกว่า select แล้วตามด้วย field ที่เราต้องการหยิบมา star คือหยิบทุกคอลัมน์ออกมา แล้วก็ from ตามด้วยชื่อของ table ครับ เคสนี้มีหมายความว่าไง หมายความว่าเราจะขอ select ทุกคอลัมน์จาก table ที่ชื่อ user ก็คือ table ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ออกมาครับ เมื่อเมื่อเรากด go ปุ๊บ ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาทั้งหมดเลย ทีนี้สมมติว่าผมบอกว่าผมอยากหยิบแค่ first name กับ last name ออกมาแค่นั้น ผมอยากเห็นแค่นี้เลย สิ่งที่เราทำกับ SQL ก็คือไปยังหน้าเมื่อกี้ครับ แล้วเปลี่ยนจาก select star เป็น first name กับ last name ครับ ออกมาแทนนะครับ select first name last name from user กด go ครับ ก็จะมีแค่คอลัมน์ first name กับ last name โผล่มา สองอันนี้ได้นะครับ ต่อมาอันที่ สอง ครับ select star from เหมือนกัน แต่มันจะต่อด้วยคำว่า where คือการสร้าง condition ออกมานะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าผมอยากได้แค่คนที่เป็นเพศหญิงเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะ filter คอลัมน์ gender ว่าต้องเท่ากับเพศหญิงเท่านั้นถึงจะเอาข้อมูลออกมา ใน SQL ครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า where โดยการระบุของ where ก็คือเราจะระบุคอลัมน์ที่เราต้องการหยิบครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ gender เราจะบอกว่า select ทุกคอลัมน์แหละจาก user โดยที่ gender จะต้องเท่ากับหญิงออกมาครับ แบบนี้เป็น double quote ดีกว่า โอเค กด go ครับ ก็จะสามารถหยิบแค่เฉพาะเพศหญิงออกมาได้นะครับ ตารางตัวนี้คือผลลัพธ์นะ ผลลัพธ์ที่รันจาก SQL ได้มา ด้านบนก็จะมีการ confirm ว่า โอเค เจอกี่แถวนะครับ แล้วก็ใช้ query อะไรในการรันออกมานะครับ โอเค ไปต่อที่ insert ครับ insert คือคำสั่งที่เราใส่กัน จริงๆ ผมจะลองให้ทุกคนลองสังเกตอะไรบางอย่างดู ผมลองใส่ชื่อจริง นามสกุล ผมลองใส่ข้อมูลให้ครบนะ หนึ่ง หนึ่ง ใส่ตัวเลข ใส่ตัวเลข ไม่ระบุ ทดสอบ อ่ะ ผมที่ใส่ครบ แล้วกด go ครับ สิ่งที่คนจะเห็นก็คือก่อนที่ข้อมูลมันจะโดน insert นะครับ เขียน row insert เสร็จมันเห็นอะไรไม่รู้ด้านล่างตรงนี้ครับ ผมจะลองก๊อปมาครับ นี่คือ SQL ของการ insert ครับ นี่เราเล่นง่ายอย่างนี้เลยนะ ไอเดียของการ insert มีอยู่ว่า insert นะครับ เราจะใส่คำสั่งที่ชื่อว่า insert into ก็คือ insert ใส่ table ที่ชื่อว่าอะไร แล้ววงเล็บแรกครับ จะประกอบไปด้วยคอลัมน์ที่เราจะทำการใส่ เราจะใส่คอลัมน์ ไอ ดี first name last name age gender interest แล้วก็ description แล้วคั่นด้วย value ครับ วงเล็บแล้วก็คั่นด้วย value แล้วก็วงเล็บอีกอันหนึ่งชื่อจริงอะไร นามสกุลอะไร แล้วก็ age เท่าไหร่ ก็คือเหมือนแบบ match กันหนึ่งต่อหนึ่งครับ ไอ ดี อะไร first name อะไร last name อะไร age เท่าไหร่ gender อะไร interest อะไร แล้วก็ description อะไรนะครับ ทีเนี้ยพวกที่เป็นตระกูลของ insert นะครับ จริงๆแล้วอะถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ field เป็น primary key แล้วมีการระบุเป็น auto increment ซึ่งมันจะเป็นติ๊กถูกตอนแรกครับที่เราเลือกกัน ไม่จำเป็นต้องใส่ตอน insert ก็ได้ เช่นอันนี้ผมอาจจะลบทิ้งตอน insert เพราะฉะนั้นจริงๆ insert แค่เฉพาะ field ที่จำเป็นก็คือ field ที่นอกเหนือจาก primary key ก็ได้ อย่างเช่นเคสนี้ผมจะลองชื่อจริงโดยสมมติว่าผมชื่อเอ่อผมชื่อไม้ซึ่งไม่ต้องสมมติผมก็ชื่อไม้อยู่แล้วนะครับ ไม้อ่ะเอ่อนามสกุลนามสกุลนี้นะครับ ไม้นามสกุลนี้อายุสัก ยี่สิบ ปีเอ่อเป็นเพศเอ่อเพศชายเอ่อแล้วก็ความสนใจเป็นสอนเขียนโปรแกรมนะครับ ผมก็อยากลองสอนเขียนโปรแกรมกับเขาสักครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็เอ่ออธิบายเพิ่มเติมอ่ะเขียนเขียนไปครับ กด go ครับ ก็จะสามารถ insert ข้อมูลที่หน้าตาเหมือนกันได้ เราลองไปดูที่ browse ครับ นี่ครับไม้นามสกุลนี้สนใจการสอนเขียนโปรแกรมแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมออกมาได้นะครับ นี่ก็คือไอเดียของการ insert นะครับ อันที่ สอง ต่อมาไอเดียของการอัปเดตครับ ไอเดียของการอัปเดตสังเกตเหมือนเดิม อะไรก็ตามที่ทำใน phpMyAdmin มันจะมี command ประกบ ก็คือ SQL ประกบอยู่แล้วครับ กด edit อย่างเช่นผมลองเปลี่ยนเป็นไม้นะ เปลี่ยนจากไม้เป็นไม้นะนะครับ ในตอน edit แล้วผมกด go ครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ มันจะมีคำสั่ง SQL นี้มาครับก๊อปครับ แล้วลองเอามาวาง SQL ครับสำหรับการอัปเดตก็คือจะเป็นการบอกว่าขออัปเดต table ไหน โดยอัปเดต field ชื่อว่าอะไร มีเงื่อนไขว่าเป็นอะไร นี่คือนี่คือไอเดียของมันนะครับ where จะเหมือนกับตอน where search เลยครับ ก็คือเป็นการ search ว่าจะเอาคอลัมน์อะไรนะครับ อย่างเคสนี้เราบอกว่าเราขออัปเดต table user โดยการเปลี่ยนชื่อ first name ใหม่จากเป็นไม้นะ โดยที่ ไอ ดี เท่ากับ สี่ ซึ่ง ไอ ดี เท่ากับ สี่ คือตัวไหน ไอ ดี เท่ากับ สี่ ก็คือตัวนี้ครับถ้าเราไปดู ไอ ดี เท่ากับ สี่ ก็คือตัวนี้นะครับ เหตุผลที่พวกคำสั่งใน phpMyAdmin นะครับมันใช้พวก ไอ ดี เพราะว่ามัน search เร็วกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น ไอ ดี ไหน เราสามารถหยิบ ไอ ดี แล้วเอามาอัปเดต มันจะเป็นเคสที่ไวที่สุดนะครับ แต่จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็น ไอ ดี ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่าง อย่างเช่นผมจะบอกว่าผมจะเปลี่ยนคนที่ชื่อไม้นะ เป็นคนที่ชื่อไม้ไม้นะครับนะครับ เปลี่ยนจากไม้นะเป็นไม้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมก็จะเพิ่มเงื่อนไขครับ ก็คือผมจะเปลี่ยนเป็นไม้นะครับนะแบบนี้ โดยที่ where ก็คือถ้าเป็น table เดียวกันใส่แค่คอลัมน์ก็พอครับ โดยที่บอกว่า ไอ ดี first name เนี่ยเท่ากับไม้นะ ประโยคนี้กำลังบอกอะไรกำลังบอกว่าขออัปเดต table user ที่ first name อ่ะขอเปลี่ยนเป็นคำว่าไม้นะครับ โดยคนที่จะเปลี่ยนก็คือคนที่มี first name ชื่อว่าไม้นะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนจากไม้นะเป็นไม้นะครับนะครับ ที่อยู่ในเซตด้านล่างผมกด go ครับอ่ะก็จะทำการเปลี่ยนเรียบร้อย มันก็จะเขียนว่ามีหนึ่งแถวที่ได้รับเอฟเฟกต์ไหมนะ กดไปดูที่ browse ครับ ก็จะเป็นไม้นะครับ ออกมาได้นะครับ นี่คืออัปเดต โอเค สุดท้ายครับ ลบนะครับ ลบ เราลองกดลบสักอันดูครับ สมมุติผมลองกดลบอันนี้ดู โอเค อ่ะ สิ่งที่ทุกคนจะเห็นอะไรครับ copy ครับ มาวาง เอามาวางครับ อ่ะ โอเค สิ่งที่ทุกคนจะเห็นก็คือ มันจะมีการเขียนว่า delete from table อะไร โดยเงื่อนไขอะไรนะครับ สังเกตนะครับ where จะใช้เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็น where update where delete หรือ where select นะครับ จะใช้งานเหมือนกันหมด ก็คือค้นหาก่อน ก่อนที่จะทำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เอ่อ SQL เนี้ยทำก็คือเราจะขอลบข้อมูลใน user โดยที่หาว่า ไอ ดี เนี่ยเท่ากับ สาม ถึงจะค่อยลบนะครับ ซึ่ง ไอ ดี เท่ากับ สาม คือข้อมูลชิ้นเมื่อกี้นะครับ ส่วนในนี้ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้คือ table จุดตามด้วยคอลัมน์ ถ้าเป็น table เดียวกันอย่างเช่นเคสนี้ครับ ลบของที่อยู่ใน table นี้ table นี้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ลบออกไปครับ เป็น ไอ ดี เท่ากับ สาม กด go ครับ ปึ๊บ แบบนี้ ก็จะบอกว่า หนึ่ง แถวที่ได้รับเอฟเฟกต์นะครับ ก็กลับมาดูก็ใช้ได้ ผมลองสมมุตินะผมจะขอลบข้อมูลที่เป็นเพศชายทิ้งออกหมดเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ก็จะตรง phpmyadmin ครับ มีคำแนะนำอยู่แล้วครับ กด delete delete user from where ผมขอเป็น gender เท่ากับชายนะครับ สังเกตนะครับว่าใน SQL นะครับ เราใช้เท่ากับเดียว เราจะในภาษา programming อ่ะปกติเราใช้เท่ากับ สอง เท่ากับ แต่นี่คือเราใช้เท่ากับเดียวนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างด้วย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ สอง เท่ากับเหมือนในภาษาของ programming นะ ที่เราใช้กับพวก if for หรือในพวกที่เป็นแบบการ assign ค่านะครับ มันก็จะมีผลมีมีความแตกต่างกันอยู่ด้วยนะครับ กด go ครับ อยู่ต้องการลบ user ที่มี gender เพศชายไหมใช่ลบไป มันก็จะบอกว่า สอง แถวนะโดนลบไป กด browser ก็จะกลายเป็นว่าเหลือข้อมูลเดียวนะครับ ออกมาได้อ่ะและนี่ก็คือ SQL ทั้งหมดแบบ basic นะครับ จริงๆอ่ะในในรูปแบบฐานข้อมูลมันมีการเก็บข้อมูลที่มันซับซ้อนกว่านี้เยอะมาก ตอนนี้คือเรากำลังมองว่าข้อมูลอ่ะมันเป็นแค่ตารางเดียว ข้อมูลเป็น pattern เดียวซึ่งจริงๆถ้าเกิดพูดถึงความเป็น relational database นะครับมันจะมีการเก็บอย่างเช่น order เนี่ยเป็นของ user คนไหน product นี้ซื้อโดย user คนไหน order นี้ซื้อโดย client ซื้อโดย product ตัวไหนไปบ้าง มันจะมีลักษณะประมาณนี้คือมันมีลักษณะของการผูกติดอยู่ด้วย แต่ว่าในนี้ผมจะยังไม่ได้ลง detail เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะมาลง detail เพิ่มเติมกันอีกทีนึง ส่วนคำสั่งพื้นฐานเพิ่มเติมผมใส่ใน document เนี่ยไว้และจะมาดูเพิ่มเติมที่นี่ก็ได้ หรือก็ที่นี่เช่นเดิมครับ ที่สถานที่แห่งนี้เองก็มีเช่นเดียวกัน ดับเบิลยู สาม School นะครับ ก็จะมีเรื่องของภาษา SQL ที่สามารถมาลองเล่นได้นะครับ เบื้องต้นถ้าเรายังไม่ได้แตะพวกที่เป็น Node.js หรือ Express นะครับ ก็สามารถมาลองที่นี่ได้นะครับ สามารถลองผ่าน ยู ไอ เพื่อลองดู SQL โดยประมาณได้นะว่า โอเค พี เอช พี แบบเนี้ยไอ้ phpMyAdmin ที่ทำอย่างเงี้ยมันจริงๆแล้วมันใช้ SQL อะไรในการทำก็ได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้เรามีองค์ประกอบทุกอย่างครบแล้วนะครับ ในการทำสิ่งที่เรียกว่า backend server ผมขอกลับไปที่ภาพตอนนี้เมื่อเมื่อตอนที่แล้วเราเรียน Node.js ไปแล้วว่าโอเคเซิร์ฟเวอร์มันสร้างอย่างนี้เออมันมีการพูดคุยกันเออมันมีการ run เอช ที ที พี server อย่างนี้ เรารู้แล้วว่าโอเค ตอนนี้เรามีฐานข้อมูลชื่อ MySQL นะ ตัวหนึ่งที่เป็น SQL Server เราสามารถสื่อสารผ่าน SQL ได้แล้ว SQL ที่เราเรียนรู้ไปเมื่อกี้นะครับ เราจะเอามาใช้ในบทเรียนต่อไปก็คือเราจะให้ Node.js เป็นคนคุยกับ MySQL ผ่าน SQL ตัวนี้แหละ ไอ้ select star from อัปเดตทุกอย่างเนี่ย Node.js จะต้องส่งมาที่ MySQL ตัวนี้เพื่อขอข้อมูลเพื่ออัปเดตข้อมูลเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นในช่วงในตอนต่อไปของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้สอง session ของ Backend จะยังไม่ไม่หนักไม่หนักมาก เพราะว่ายังเป็นเพียงการปูพื้นฐานของ สอง อย่างออกมาจากกัน แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นคือมันจะไม่ได้เห็นภาพเห็นผลลัพธ์ออกมาตรงๆเหมือนเดิมแล้ว มันจะเป็นเห็นผลลัพธ์แบบอ๋อจากสิ่งนั้นสู่สิ่งนี้จากสิ่งนี้สู่สิ่งนั้น ซึ่งในท้ายสุดอะผมจะพยายาม map ภาพทั้งหมดอะกลับมาผ่าน เอ พี ไอ อีกทีหนึ่งเพื่อให้เราเห็นภาพว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดนะจริงๆ เพื่อนำข้อมูลเนี่ยครับไอ้ที่อยู่ในในหน้าเว็บเนี่ยครับกลับมาใส่ฐานข้อมูลตัวนี้ออกมาได้นะครับพอเสร็จในประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบยังไงกด sub ไว้ได้นะครับ อยากแนะนำหรืออยากขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ